ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณยินดีเขาวงกตนะครับเลขานุการนะครับของกลุ่มเกษตรกรนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะอยากจะสอบถามถึงที่มาของการตั้งกลุ่มเกษตรกรทำปุ๋ยขึ้นนะคะว่ามีที่มายังไงบ้างคะ
ครับก็สืบสืบเนื่องจาก ปี สี่สอง นะครับปี
ค่ะ
สี่สอง ซึ่งเกษตรกรใน ตำบลหัวเตยของอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ประสบกับปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับราคาปุ๋ย
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับราคาปุ๋ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาปุ๋ยเคมี สูงมาก ก็ผมเองในขณะนั้นก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเตย
ค่ะ
แล้วก็หารือกับท่านผู้ใหญ่บ้านคุณวินัยแก้วเจือซึ่งเป็นประธานกลุ่มในขณะนี้นะครับ ก็หารือกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อได้ลดต้นทุนในเรื่องการทำการเกษตรบ้านเรานะครับล้วนแล้วแต่นาข้าวล้วนแล้วแต่นาปาล์ม ยางพาราก็ปรากฏว่าได้หารือกับ หารือกับเกษตร ของอำเภอพุนพินเจ้าหน้าที่เกษตรตำบล
อืม
ก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อต้องการ
ช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยแก่เกษตรกร
ครับผมใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อต้องการ รวบรวมสมาชิกตั้งกลุ่มเป็นสมาชิกแล้วก็หาทุน ผลิตปุ๋ย ซึ่ง ในเขตของในเขตของอำเภอพุนพิน ในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเรามีวัตถุดิบมากมายในขณะนั้นนะครับในเรามีวัตถุดิบมากมาย
ค่ะ
ก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นว่าเราต้องการลดต้นทุนในการ
ค่ะค่าปุ๋ย
ทำการเกษตรนะครับ ก็ได้รวบรวมกลุ่มกันโดยเกษตรตำบลเป็นตัว แนวที่ช่องทางให้นะครับ
เหมือนมาสอนวิธีทำปุ๋ยอะไรแบบนี้ให้
ครับเป็นทางวิชาการ แล้วก็เป็นทั้งในเรื่องของการจัดการเรื่องกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาในปี สี่สอง นะครับในปี สี่สอง ก็ปรากฏว่ามีสมาชิกด้วยกัน สามสิบ ท่านนะครับก็ได้ตั้งชื่อว่ากลุ่มเกษตรกรทำสวนหัวเตย หลังจากนั้นสมาชิกกลุ่มนะครับ ก็ได้หาแนวทางในเรื่องการผลิตปุ๋ยนะครับก็เราได้ได้ระดมทุน จากสมาชิกกลุ่ม สามสิบ คน
คนละเท่าไหร่
ก็ไปตามความสามารถกันใครมีมากก็
อ๋อ ลงลงหุ้นกัน
ลงมาก ลงหุ้นกันนะครับลงหุ้นกัน
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าช่วงนั้นลงหุ้นไปได้อยู่ที่ เก้าแสน นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ที่เก้าแสน
ค่ะ
ก็ เก้าแสน เราก็แยกออกมาเป็น หนึ่งตั้งโรงงาน
ค่ะ
ตั้งโรงเรือนสอง เราก็ซื้อเครื่องจักร ซื้อเครื่องจักรสาม ก็ไว้ในการจัดการเรื่องซื้อวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบ เพราะเราได้ผลิต หลังจากเราได้งบประมาณเก้าแสนกว่าบาทเรียบร้อยแยกออกเป็นสามส่วนดังที่กล่าวเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ก็สร้างโรงงานเสร็จ ก็อยู่สักประมาณสักสามเดือนได้แต่โชคดีหน่อยสมาชิก ซึ่งเป็น มีความสามารถ
อ๋อ
ในเรื่องโรงเรือนแล้วก็สร้างเอง
อ๋อ
นะครับสร้างกันเอง
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องเครื่องจักรบางตัวเนี่ยสมาชิกก็มีความสามารถในเรื่องของ ผลิตเครื่องจักรเองขึ้นมา
เหมือนสร้างเครื่องจักรเองได้ค่ะ
ครับผมบางตัวก็เราก็ซื้อจากจากข้างนอกมาในส่วนนั้นนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณสักสามเดือนได้ สามเดือนได้ก็เริ่มผลิตเลยเพราะเราผลิตตั้งใจเป้าหมายแรกก็คือต้องการให้
ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มสามสิบคน
ได้ใช้ก่อน
นะครับได้ใช้ก่อนได้ใช้ก่อน ก็ได้ผลิตปุ๋ยหลังจากสามเดือนนะครับหลังจากสามเดือนก็ได้ผลิตปุ๋ย ครั้งแรกก็อยู่ที่ประมาณสักวันละ สัก ยี่สิบกระสอบได้นะ ยี่สิบกระสอบได้กระสอบละประมาณสักห้าสิบกิโลนะครับน้ำหนักก็อยู่เท่ากับปุ๋ยเคมีทั่วไปเราผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพราะว่าวัตถุดิบไม่ว่ามูลมูลมูลขี้ไก่
ค่ะ
มูลค้างคาวรำละเอียดโดโลไมต์ หลายๆอย่างวัตถุดิบที่ผสมกันในส่วนนี้คืออยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ ก็ได้ผลิตแต่ว่าจริงๆนะในการผลิตเนี่ยซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบล
มาช่วยดูแลให้คำแนะนำ
มาช่วยดูแลในเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ได้ต่อไปยัง ศูนย์วิจัยเขตเจ็ดสุราษฎร์ธานี ได้วิจัยธาตุอาหารออกมา ว่าธาตุอาหารเนี่ยครบถ้วนไหมเป็นไปยังไงก็ทางศูนย์วิจัยเขตเจ็ดสุราษฎร์ธานีก็ได้ช่วยเหลือในจุดนั้นมาตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าได้นำมาใช้ นำมาใช้สมาชิกในกลุ่มเนี้ยได้ใช้ หลังจากผลิตแล้วก็ได้ใช้ในส่วนของตัวเอง
ค่ะ
เน้นเป็นสวนยางพารา
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าสมาชิกได้ไปใช้ ทั้งสามสิบท่านนะครับทั้งสามสิบท่าน หลังจากนั้นหลัง
อันนี้เหมือนตอนแรกคือจำหน่ายให้ใช้หรือว่าให้ลองใช้ฟรีอะคะ
เรา ก็เราซื้อไปใช้นะครับแต่ซื้อไปใช้ในราคาที่
อ๋อค่ะ ถูก
ราคาที่บวกลบค่าต้นทุนบวกลบค่าคนงานค่าไฟค่าอะไรเรียบร้อยก็บวกไปนิดหน่อยนะครับไม่ได้บวกกำไรมากมายนะครับไม่ได้บวกกำไรมากมาย
ค่ะ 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 แล้วเหมือนมูลไก่มูลค้างคาวนี่ซื้อจากไหนอะคะของชาวบ้านบริเวณนี้หรือว่ายังไงคะ
ครับผมคือเราต้องการวัตถุประสงค์เนี่ยคือเอ่อของเหลือใช้เหมือนกับว่าเอ่อ
ค่ะ
เอ่อขี้ไก่เนี่ยมูลไก่เนี่ยจริงๆในบริเวณตำบลหัวเตยในอำเภอพุนพินเนี่ยขณะนั้นก็เลี้ยงไก่ไข่กันเยอะ
ค่ะ
ก็เราไปขอซื้อเจ้าสักห้าสิบกระสอบ ร้อยกระสอบขึ้นอยู่กับความต้องการของของสมาชิกที่จะผลิตปุ๋ยนะครับ
แล้วเมื่อก่อนการผลิตนี้ผลิตตามที่เขาสั่งมาถึงผลิตหรือว่าผลิตเพื่อรอจำหน่ายเลยคะผลิตไว้ล่วงหน้า
อ๋อไม่ใช่ครับคือเราช่วงนั้นขณะนั้นอย่างที่ผมได้พูดว่าเราผลิตให้ใช้กับสมาชิกเอง
ลองดูก่อน
ครับลองดูก่อนหลังจากมาปีสี่สี่สามนะครับสี่สาม สี่สาม สี่สี่เนี่ย ไอสวนของ เกษตรกรที่อยู่ใกล้กับสวนของสมาชิกเนี่ยเห็นว่า
ค่ะ
ปุ๋ย
มีคุณภาพได้ผล
ของครับ ได้ผล
ค่ะ
คุณภาพได้ผลจากนั้นเนี่ย เกษตรกรที่อยู่ข้างเคียงแบบที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับก็ได้ เข้ามาติดต่อขอซื้ออ่าสนใจสนใจขอซื้อ
สนใจ ค่ะ แล้วเหมือนตอนนี้การจำหน่ายปุ๋ยนี้จำหน่ายเองหมดเลยหรือว่ามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
มีครับมีตัวแทนนะครับเราจำหน่ายที่จุดนี้คือจุดของจุดร้านค้าของกลุ่มเกษตรกรตำบลหัวเตย
ค่ะ
ขายลูกค้าทั่วไป แต่จุดที่ว่ามาเป็นตัวแทนเนี่ยอยู่ที่พนม ตาขุนชัยยา หลายๆที่นะครับหลายๆที่
เราไปไปติดต่อเองหรือว่าเขาเข้ามาติดต่อ
ช่วงแรกทางกลุ่มเนี้ยก็ลงไปหาลูกค้าเอง
เองค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยอาจจะได้ยินทางวิทยุบ้างเราใช้สื่อวิทยุนะครับใช้สื่อวิทยุเป็นการโฆษณา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนปุ๋ยที่จำหน่ายในปัจจุบันนี้มีปุ๋ยตัวไหนจำหน่ายอยู่บ้างคะ
ปุ๋ย ในปัจจุบันนี้เรามีปุ๋ยปาล์มน้ำมัน กับปุ๋ยยางพารานะครับเราได้ ปุ๋ยผลไม้ก็มีอยู่ด้วยกันสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม เรามีด้วยกันสามสูตร
ค่ะ
ครับ
อ่ากลุ่มลูกค้านี้ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ครับเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าอื่นๆที่ครับ
ก็มีเข้ามาบ้าง
ก็มีเข้ามาบ้างนะครับ
แล้วเหมือนอยากทราบว่าทางกลุ่มมีการนำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเข้ามาใช้อย่างไรในการบริหารการดูแลกลุ่มบ้างอะค่ะ
ครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็อย่างที่บอกข้างต้นว่าคือกลุ่มเกษตรกรตามสวนหัวเตยมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องการให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนได้ลดค่าใช้จ่าย
ลดต้นทุนค่ะ
และลดต้นทุนนะครับในการทำการเกษตรไม่ว่าสวนปาล์มไม่ว่าสวนยางพาราแล้วยังส่งเสริมให้ กับ กลุ่มวิสาหกิจข้างเคียงอย่างที่ว่า เลี้ยงไก่เราก็ไปซื้อมูลไก่มา
เหมือนเราไปเพิ่มเพิ่มรายได้ให้ฝั่งที่เลี้ยงไก่ค่ะ
เชื่อมโยงกัน เพิ่มรายได้ใช่ครับผมคืออย่างนั้น
ค่ะ
ทุกอย่างเราก็เอื้อเอื้ออำนวยได้กัน
เอื้อต่อเศรษฐกิจพอเพียงค่ะช่วยเหลือพึ่งพากันนะคะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่